แต่ง
นี่แต่งในใบนะฮะแต่งออกเยอะเลยนะครับ
แต่งแล้ว ค่ะแต่งออกเยอะ
เพราะว่ามันแน่นมาก
แน่น
ใครแต่งให้หรือแต่งเอง
ก็ให้แฟนขึ้นแต่ง
ครับ
ค่ะแล้วก็บอกเขาว่าอันนี้เอาออกอันนั้นเอาออก
แล้วปีนี้ใครเป็นคนทำทุเรียนเป็นหลัก
ก็
พี่เองแล้วแฟนน่ะ
ใช่ค่ะ แฟนเขาทำไม่เก่ง
เอาไม่เก่งแล้วทำอะไรบ้างขับรถด้วยทำสวนยางด้วย
ขับรถไปกรีดยาง
อ๋อแล้วใครเก็บเงิน
กรีด ฮะ <laughs> ก็ไม่มีใครก็แบ่งกัน
ใครเก็บเงิน
<laughs> แบ่งกันใช้นี่แหละ
<laughs> อ๋อนะ
ก็นี่แหละเขาก็พอลงทุนมาก็เนี่ยแหละก็เตรียมให้เขาเลย
ครับ อ๋อคุณรัตนพงศ์ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณหัวใจสีส้มนะฮะ
เตรียม ใช่ เตรียมให้เขา อ่า อืม อืม
คือทุเรียนเนี่ยนะฮะมันเป็นผลไม้ที่ไม่ต้องไปกลัวหรอกว่ามันจะแพงจะถูกนะถ้าเรา
อืม ใช่ อืม ใช่
ทำเป็น เพื่อนๆไลฟ์สดก็ได้นะคือทำตลาดเองได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ใครมีของนะครับ
แต่อันนี้มันไม่ถึงว่า ใครที่เขามาเห็นเขาก็มา ถ่ายรูป
ปากต่อปากอยู่แล้วเนาะ
ใช่